เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วง Healthy Club Club ของคนรักสุขภาพค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ สวนนันทนาการแห่งมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิต การออกกำลังกายนะคะ ของแต่ละคนให้ฟังกัน เราไปเริ่มดูที่คนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เครื่องเล่นอะไรอะคะ
ตรงนี้นี่ครับเราอยู่กันที่สถานีแกว่งตัว นี่ครับ
อันนี้มันเล่นยังไงอะคะ
ก็การเล่นนี่ครับตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการยืนหันหน้าเข้าหาอุปกรณ์เนี่ยแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่ด้านไปที่ อุปกรณ์นะครับแล้วก็เริ่มจากการก้าวเท้าขึ้นไปบนแป้นนี่ครับโดยการก้าวนี่ครับผมบอกว่าเราจะต้องก้าวขาขวาก่อน นะ
แล้วทำไมไม่ก้าวขาซ้ายก่อน
ก็ถือว่าเป็นเทรนด์โชว์เป็นลาภเอาโชคเอาลาภเป็นเทรนด์ด้วยไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตกลงมาตายได้นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะจากการเล่นนี่ครับเราก็เริ่มจากการแกว่งตัวไปมาง่ายๆนิดเดียวเลยนี่ครับอย่างนี้นะ
แล้วอย่างนี้ได้อะไรบ้างอะคะอุปกรณ์นี้
อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของการบริหารส่วนของเอวเนาะเพราะว่ามันช่วยให้เราคล่องตัวมากขึ้นในชีวิตประจำวันแรงใครที่เดี๋ยวมีความเคยชินแล้วเนี่ยอาจจะเร่ง speed ความเร็วขึ้นเรื่อยๆและอาจจะมีกระบวนท่าที่ยากขึ้นอย่างเช่นมีการย่อตัวลงด้วย
ท่านี้ได้อะไรนะคะ
ท่านี้มันจะช่วยในการ ยืดหยุ่นของเส้นเอ็นหัวเข่าเอ็นร้อยหวาย ถือว่าดีถือว่าดีโอเคตามนี้ เราไปต่อที่สถานีต่อไปเลย
ค่ะนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแรกนะคะ ที่เรามาออกกำลังกายกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ
อ้าวไปไหนมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็
ค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรอะคะ
สถานีนี้เรียกว่าสถานียานอากาศคู่ ยานอากาศคู่ค่ะ
ค่ะ
วิธีเล่น
อันนี้มันเล่นยังไงอะคะ
ก็คือเราจะต้องให้หลังและเอวของเราเนี่ยพิงไปกับพนักของเก้าอี้แล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไว้โดนกับ ตรงที่พักเท้าจากนั้นเนี่ยยืดขาให้ตรง ยืดขาให้ตรงเลยนะแล้วก็ ค่อยๆนะคะขึ้นลงตามจังหวะเหยียดขาขึ้นยืดลงตามจังหวะนะคะ โอ้ย โอ้ย ถ้าเกิดทำแรงๆมันก็จะ แรงแรงทำเบาๆ
อุปกรณ์นี้ช่วยอะไรบ้างอะคะ
ในจังหวะส่วนตอนนี้จะช่วยเรื่องของต้นขา ต้นขาในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ อยากนี้ตรงนี้ก็ชับใช่ไหมคะ
ใช่ให้กระชับ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้มันจะไม่ใช่การออกกำลังกายแล้วสิคะ
ออกกำลังกายค่ะแต่ถ้าเกิดทำแรงมันจะเป็นแบบนี้ รถผ่านเสียงดังมาก โอเค
เราต้องทำอย่างนี้ประมาณกี่เซตกี่รอบอะคะ
10 ถึง 15 นาที 10 ถึง 15 นาทีนะคะ ก็คือแต่ถ้าเกิดเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะเพราะว่าขายอ่ะไม่ถึงด้วยเนาะ
ถ้าเล่นก็ควรมีผู้ปกครองอยู่ดีกว่า
ใช่ใช่
โอเคค่ะอย่างนั้นสถานีนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
และเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานีที่3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อุปกรณ์อะไรคะ
เขาเรียกว่าสถานีบิดตัวค่ะ
แล้วมันมีวิธีการเล่นยังไงอะคะ
จะเริ่มแรกเลยไหมคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องเหยียบลงไปสองขา เท่าเท่ากันห้ามต้องแบบว่าแบ่งน้ำหนักให้เท่ากันนะเดี๋ยวล้มแล้วก็จับไว้เสร็จแล้วก็บิดตัวค่ะตามที่สถานี
ค่ะ สถานีอะไรนะคะ
บิดตัวค่ะ
อ๋อค่ะ
สถานีนะสถานีนะคะจะได้แบบนี่เลยนี่เลยนี่เลย
นี่คืออะไรอะคะเนี่ยคืออะไรคะ
ทั้งตัว เส้นเส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละบิดอย่างเยอะบิดเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยฮะเออ
แล้ว
จะได้
บิด 360เลยได้ปะคะ
ได้ค่ะนี่นี่ เก่งมากไหมคะ นี่สถานีนะคะถ้าแบบใส่ซาวอาบาวว่าซาวอาบาวที่มันมีเพลงอ่ะเราสามารถทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้สนุกมาก
ค่ะ ดีค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้บอกว่าสามารถเล่นได้สองคน สามารถเล่นสองคนมาเล่นกัน
อ๋อ แต่อีเขาเล่นอยู่ค่ะ
นี่เขาบอกสามารถเล่นได้สองคนค่ะ
เขาหมายถึงสองฝั่งงี้อ๋อใช่ใช่
เอาเหรอ มันก็ไม่บอก
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะอย่างนั้นเราขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ เอาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็หมดช่วงเวลาของ Healthy Club Club ของคนรักสุขภาพแล้ว แต่ว่าเรามีช่วงแถมค่ะ เป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่คนเล่นเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สนุก เคย
จะบอกว่าทำไมมันถึงดีรู้ไหมเพราะว่ามันเล่นได้หลายคนไงแล้วแบบว่า
อยู่ก่อนนะเฮีย
เราไม่เหงาอย่างนี้
อ๋อ
อย่าบังดิ
แล้วก็แบบว่ามันช่วยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องได้ใช้กล้ามเนื้อในการเต้น
เต้นทำอะไรอะคะ เต้นทำอะไร
คิดไม่ทัน
โอเคค่ะ บ๊ายบาย